สวัสดีครับ วันนี้มาเด้อพี่น้อง กินยำ ยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้น ผักสลัด วุ้นเส้นกับผักสลัด เสียงพม่า เสียงพม่า อร่อยมาก สวัสดีแม่ฮักพ่อฮัก บักหลาน้อย FC ภูผาอยากกินยำ เลยให้ทางบ้านเฮ็ดให้ อร่อยมาก เดี๋ยวเอาจาน สุดยอดมาก ตีลังกาบ่ล่ะ ว้าว <coughs> รู้สึกหิว ก็เลยให้เขาเฮ็ดยำให้ มากินกัน บ่ต้องกินข้าว กินยำอย่างเดียวกับผัก กินยำเล่นกับผัก เผ็ดๆ พริกหลายคัก คะน้า กาดเขียว ต้นหอม อันเนี้ย ลูกมันกรอบมาก ลูกมันกรอบมาก อร่อย บ่ค่อยได้กินโดนละ ถือว่าอร่อยมาก ถ้าไปซื้อร้านนั้นแพงๆ จานหนึ่งบ่ต่ำกว่า 200 ถ้าร้านอาหารนะ ถ้าร้านธรรมดาก็ 70 80 60 100 แล้วแต่ แล้วแต่เฮาสิสั่ง ก็จะเป็นลูกชิ้นไม้ละ 10 บาทเนี่ยนะครับ หลายๆ ไม้แล้วก็มาม่า วุ้นเส้นเนี่ยรวมกัน แต่อันนี้เราวุ้นเส้นอย่างเดียว คนอีสานเฮ็ดกับข้าวแซ่บอยู่แล้ว แล้วถ้าบักหล้ามาระยอง เดี๋ยวสิเฮ็ดไปฝากบักหล้า กินได้บ่ล่ะ เดี๋ยวก็ร้องเพลงไปปวดท้องนะ <laughs> อันตรายนะ แต่เพิ่นก็มักอยู่แล้วล่ะวะ ยำ สุดยอด รสชาติพอดีพอดี อร่อยมาก ปกติภูผาก็กินเผ็ดอยู่แล้ว ปกติก็กินเผ็ด แต่อันนี้ยังถือว่าไม่เท่าไหร่ ยังโอเค ก็สุดยอด ลูกชิ้นปลา ถ้าจะให้อร่อยต้องเป็นลูกชิ้นปลาที่แมคโครก็ได้นะ มันจะเป็นลูกเล็กๆ ถ้าลูกใหญ่ไม่อร่อย งั้นก็เอาลูกชิ้นที่มันเป็นลูกชิ้นปลายาวๆ หั่นสไลด์ หั่นสไลด์สุดยอด อันนั้นน่ะแซ่บแฮง ที่มันเป็นอันยาวๆ แท่งยาวๆ ส่วนมากเขาจะไปก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมูสไลด์ หมูสับ สุดยอด รอติดตาม มื้อนี้กินยำ มื้ออื่นสิกินหยัง <laughs> ตกลงจะลดน้ำหนักหรือจะเพิ่มน้ำหนัก ยังบ่รู้ อร่อยมาก มะเขือเทศ ลูกเล็กๆ มันจะแน่น มันจะแน่น เอาลูกใหญ่บ่ได้ ลูกใหญ่ก็ต้องเอาลูกแข็งๆ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม <coughs> กินอ่างหน้าแม่ๆ <laughs> กินอ่างหน้าแม่ๆ ผู้ใดมาระยองก็แวะมาหาผมเด้อครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้กิน อร่อยมาก ความเผ็ดเริ่มมานิดๆ เดี๋ยวเตรียมเชียร์สาวน้อย ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ